Ryuji Reviewนะคะ วันนี้ผมมารีวิว
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดครับ
ร้านป้าเรียน
ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอลับแลนะครับ เป็นสวนป้าเรียนนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์จากสวนเขาซึ่งทุเรียนจริงๆเนี่ยทุเรียนจริงๆริวจิกินไม่ได้นะครับ ทุเรียนจริงๆริวจิไม่กิน ก็เลยกินทุเรียนอะไร
ทอด
อร่อยไหมครับ
แล้วรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูซิหน้าตาเป็นไง
เค็ม
มันอร่อย
มันเป็นแผ่นๆสีทองๆเหลืองๆนะครับ
มันอร่อย
เป็นไงบ้างอธิบายหน่อย
มัน เค็มมันกรอบมากเลย
บอกอารมณ์ที่ตอนนี้เป็นยังไงกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกยังไง
อร่อย
อร่อยแบบไหน
อร่อย อร่อย
เพลินลิ้นไหมกรอบเพลินเคี้ยวแล้วเพลินแผ่นใหญ่ไหม
มาก กรอบ
ราคาถุงละประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เป็นจากสวนเขาเลยทอดเองนะครับ เด็กเนี่ยจะชอบมากทุเรียนทอดเนี่ยนะ จะอร่อยมากๆใครจะกินเหมือนขนม มันฝรั่งทอดอะไรเหมือนเลเหมือนอะไรประมาณนี้เลยนะผมว่า
ยิ่งกว่า
แต่เขาว่าอร่อยกว่าอ้าวริวบอกว่าอร่อยกว่านี่มีประโยชน์ด้วยนะครับ โอเค
พูดไม่กินหญ้าลูก
ยังไงก็กดติดตามริจิด้วยนะครับริจิกำลังจะกินในนี้เพลินๆไปเรื่อยๆ
อู้ลูกตก
<coughs> ทำ KSMR หรืออะไรนะที่เขาชอบใช้เสียงอะไรนะ
กรอบ
KSMR อืมอืมอืม อืม อืม มันอร่อยขนาดนั้นนะครับนี่นะครับ ทุเรียนทอดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ขอโชว์หน่อยโชว์ผลิตภัณฑ์หน่อย
ที่เชียงใหม่ก็มี
โอเค ที่เชียงใหม่ก็มีแต่นี่คือ
ไปซื้อเซเว่น
ของสวนเขา <laughs> อันนี้เรามาซื้อถึงสวนนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สวนทุเรียนเลยนะครับเนี่ยคือต้นทุเรียนนะรอบๆเราเนี่ยแล้วก็มีคาเฟ่นะครับ
อ่ะไม่กล้ากินเนี่ย
ดูนะนี่คือสวนทุเรียนและหลังนั่นคือต้นทุเรียนกำลังจะออกลูกเลยนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์เขานะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเร็ว
บาย
บายไปกินทุเรียนกัน
ยา